Welcome to Nopadol's Story Podcast.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ ก็ต้องบอกว่า เมื่อสัก 2-3 สัปดาห์ก่อนนะครับ คิดว่านะถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ผมเคยพูดถึงเรื่องของข้อดีข้อเสียของการ work from home ไปแล้วนะครับ คราวนี้จากเวลาที่ผ่านมาที่ช่วงเวลาที่ล็อกดาวน์นะครับ ซึ่งผมก็ต้องเรียกว่า work from home 100% เลย ตอนนี้ต้องบอกว่า 100% เลย วันก่อนได้มีโอกาสได้เข้าไปเขียนในบล็อกไว้นะครับ ในเพจ Nopadol's Story นะครับก็เลยคิดว่าน่าจะเอามาเล่าให้ฟังนะ ผมใช้หัวข้อว่า 5 เทคนิคการทำงานที่บ้านหรือ work from home ให้สำเร็จนะครับ ก็ออกตัวไว้ก่อนนะครับผมเข้าใจในเรื่องของข้อจำกัดของแต่ละคนนะครับ และลักษณะของงานอีกเช่นเดียวกันนะอะไรที่ผมพูดมันอาจจะ work สำหรับผม แต่มันอาจจะไม่ work สำหรับทุกๆคนหรือในทุกๆกรณีก็ได้นะครับ ก็ออกตัวไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ยังไม่ได้เรียกว่าเป็นกูรูอะไรมากมายนะครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวจริงๆนะครับที่ผมได้ทำมาประมาณสักเดือนหนึ่งที่ผ่านมานะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ข้อที่1เนี่ยผมสังเกตว่าแบบนี้ครับ เราควรแยกสถานที่ทำงาน กับบ้านเนี่ยออกจากกันให้ชัดเจน ทั้งที่จริงๆเนี่ย เราอยู่ที่บ้านนะครับ คือ ที่ผมมาสรุปข้อนี้ให้ฟังเพราะว่าในช่วงแรกเนี่ย ต้องเรียกว่าผมก็ยังปะปนกัน คือสถานที่ที่ผมใช้ work from home ในช่วงแรกๆเนี่ยก็เป็นห้องนั่งเล่นนะครับ ห้องนั่งเล่น คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออย่างนี้ครับ เมื่อสอนไปนะบางวันก็สอน 6 ชั่วโมงนะสอนเช้า 3 ชั่วโมง เย็น 3 ชั่วโมงเนี่ย ผมรู้สึกเองนะ ผมรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากเลย หลังจากสอนเสร็จ ใช่มันอาจจะเป็นเพราะว่าการสอนออนไลน์มันไม่ได้ใช่สิ่งที่เราคุ้นเคยทำเป็นประจำทุกวันนะครับ แล้วหลายๆคนก็บ่นว่าการสอนออนไลน์เนี่ยใช้พลังมากกว่าปกติ เพราะว่ามันเหมือนกับ การพูดคนเดียวนะ ซึ่งตรงนี้ผมโน้ตไว้นิดนึงว่าสำหรับผมอาจจะ คุ้นเคยตรงนี้มากกว่าเพราะจัดพอดแคสต์มา 600 กว่าตอนแล้ว พูดคนเดียวซะจริงนะครับ แต่ผมสังเกตอย่างหนึ่งคือ มันไม่มีเซนส์ของการเลิกงานนะครับ เพราะเราอยู่ในห้องนั่งเล่นของเราอยู่แล้วนะ คือถ้าเทียบกับสมัยก่อนนะครับ นี่พูดเป็นอดีตไปเลยนะ สมัยก่อนเนี่ยเวลาเราทำงานเนี่ยกลับบ้านเนี่ยมันรู้สึกว่าเราได้กลับบ้านจริงๆ ได้เจอหน้าลูกได้เจอหน้าภรรยาอะไรเงี้ย มีความรู้สึกว่าเรากลับบ้านมาแล้วนะ แต่ตอนนี้มันเหมือนกับ บ้านกับที่ทำงานมันเป็นที่เดียวกันอะ เราก็ยังเจอหน้าลูกเจอหน้าภรรยาเหมือนเดิม แต่ว่ามันไม่ได้มีอารมณ์ฟีลลิ่งของการกลับบ้านนะครับ คราวนี้ ผมก็เลยทดลองใหม่ นะผมทดลองยังไง ผมก็ทดลองบอกว่าเอางี้เดี๋ยวผมจัดห้องอีกห้องนึงนะครับสำหรับเป็นห้องทำงานนะครับ ก็ไปยึดห้องนอนลูกชาย จริงๆ เป็นห้องที่ผมใช้จัดพอดแคสต์อยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ถึงกับเป็นทำ setting ใน กลายเป็นห้องทำงานนะครับ เนื่องจากลูกชายที่เคยเล่าให้ฟังนะครับ ก็นอนห้องผมมาตลอดนะครับ ก็ยังนอนกับผมและภรรยาเนี่ยนะ เพราะนั้นห้องนี้มันก็ยังไม่ได้ทำอะไร ก็มีโต๊ะก็เป็นโต๊ะทำการบ้านลูกชายนี่แหละครับ ผมก็เลยไปจัดห้องนี้ใหม่ฮะ แล้วก็ทำมีกล้องมีอะไรเต็มพร้อมไมค์เมยคอมเคิมเนี่ยจะอยู่ในห้องนี้เท่านั้นเลยนะครับ คราวนี้เวลาผมจัดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยผมมีความรู้สึกเองนะครับว่ามันมีขอบเขตที่ชัดเจนเลย ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามผมเดินเข้าห้องนี้มาเนี่ยคือผมทำงาน เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมออกจากห้องนี้ไป เป็นเหมือนผมกลับบ้านนะครับ แล้วจริงๆผมทำแบบนี้แบบชัดเจนมากนะครับ แม้กระทั่งโน้ตบุ๊กเนี่ยผมไม่ออกจากห้องนะ คือถ้าจะทำงานก็ทำต่อไปครับอยู่ในห้องนี้แต่ถ้าออกแล้วไม่ทำแล้วนะครับ ออกแล้วแปลว่าเราจะอ่านหนังสือเราจะอยู่กับลูกเล่นเกมกับลูกหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ ผมว่ารู้สึกมีความรู้สึกเลยนะครับ ว่าตอนนี้เราอยู่บ้านแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ทำงานแล้วนะนี่คือ feeling อันแรกนะครับ เพราะนั้นข้อแนะนำอันที่1ของผมก็คือการแยกสถานที่ทำงานกับบ้านออกด้วยกันอย่างชัดเจน คราวนี้บางคนบอกโอ้โห บ้านผมไม่ได้มีห้องเยอะขนาดนั้นนะครับ ผมแนะนำแล้วกันนะอันนี้ผมก็เป็นแค่ข้อแนะนำนะครับ คือเราอาจจะเซตมุมเล็กๆเป็นมุมทำงานก็ได้ คือถ้าเข้ามุมนั้นเมื่อไหร่เราทำงาน แต่ถ้าออกจากมุมนั้นเนี่ยแปลว่าเราอยู่บ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียก็แล้วกันนะครับ ทดลองดูถ้าเกิดมัน work ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ work ก็ไม่เป็นไรอย่างมากก็โอ้ไม่เห็นมัน work เลยก็แค่นั้นนะ เทคนิคอันที่ 2 ที่ผมอยากจะแนะนำคือ เราควรตั้งเวลางานให้ชัดเจนครับ คือเวลาที่ผมทำงานไปด้วยอยู่บ้านไปด้วยเนี่ยมันสับสนปนเปไปหมดเลย อย่างที่เล่าให้ฟังช่วงแรกๆเนี่ยทำงานในห้องนั่งเล่นเนี่ยเราไม่รู้เลยนะครับ เวลาไหนเวลางานเวลาไหนเวลาบ้านเนี่ย feeling ที่ผมเจอนะส่วนตัวคือบางวันเนี่ย ไม่ได้งานเลย เพราะมันอยู่ในห้องนั่งเล่นไง พอจะเริ่มทำวิจัยไปเห็นหนังสือที่อ่านค้างอ่านก่อนอ่านไป2ชั่วโมงอ้าวต้องกลับมาแล้ว แล้วก็ไปแบบเฮ้ยจะทำวิจัยเอาไปทำอะไรเรื่อยเปื่อยไป ตอบอีเมลไปแบบเละเทะไปหมดเลยครับคือพูดง่ายๆบางวันเป็นแบบนั้นนะเป็นวันแบบ bad day เลยคือ bad day ในแง่ของการทำงานนะ แต่มันมีอีก extreme นึงนะ บางวันก็นั่งทำมาตั้งแต่7โมงเช้านะ3ทุ่มก็ไม่หยุดเลย แล้วมันก็burnout แล้วมันก็เหนื่อย พอตอนหลังผมเปลี่ยนเลยครับ คือผมบอกว่าเวลาเข้างานผม9โมงเวลาเลิกงานผม4โมงนะ9โมงผมทำอะไรรู้ไหมผมตอนเช้า กิจวัตรประจำวันของผมคือผมออกกำลังกายก่อน ตื่นมาเสร็จปุ๊บไม่ใช่ออกกำลังกายตื่นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยอ่านหนังสือ เสร็จแล้วออกไปออกกำลังกาย เสร็จแล้วกลับมาทานข้าวนะครับ เสร็จแล้วกลับไปอาบน้ำ ประมาณสัก9โมงเนี่ยผมเข้าห้องทำงานเลย เข้าห้องทำงานก็มีอยู่ 2 อย่างนะหนึ่งคือสอน ก็คลาสมันก็เริ่มประมาณ9โมงหรือ9โมงครึ่งนะครับ หรือไม่ถ้าวันไหนไม่มีสอนเนี่ยผมก็อาจจะมีวันนี้มีงานคือการเขียนบทความ การทำวิจัยไปวิเคราะห์ข้อมูลอะไรเงี้ยนะครับ แล้วเวลามันอยู่ห้องทำงานเนี่ยมันเหมือนกับเราเดินทางมาที่ทำงานแล้ว ถามว่าโอ้โหแล้วอาจารย์มันอยู่ในห้อง 7-8 ชั่วโมงต่อวันเลยเหรอผมไม่ใช่ครับผมก็มีเบรก ผมใช้ system เดียวกับการสอนนะ คือปกติเราจะสอนชั่วโมงครึ่งแล้วเบรกประมาณ 15 นาที แล้วก็สอนในชั่วโมงครึ่ง นะครับสำหรับผมผมเบรกแบบนั้นนะครับ ถึงแม้ถ้าเป็นสอนเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว ก็คือสอนชั่วโมงครึ่งแล้วเบรก 15 นาทีก็ลงมาทานน้ำทานกาแฟอะไรก็ว่าไปนะ 15 นาทีขึ้นไปสอนใหม่ แต่ถ้าเป็นขึ้นมาทำงานนะครับ เช่นทำวิจัย เช่น วิเคราะห์ข้อมูล เช่นเขียนบทความอะไรพวกนี้ ผมก็เบรก 15 นาทีนะ ตรงนี้ผมคิดว่าท่านลองปรับได้ตามสะดวกนะ บางที่เขาก็มีแนะนำเทคนิค Pomodoro หรือเทคนิคอื่นๆ ก็ว่ากันไปนะ feeling การทำงานเนี่ยผม ทำขนาดนี้นะ คือก่อนจะไปทำงานเนี่ย ผมจะไปบอกลูกๆเลยบอกภรรยาบอกพ่อไปทำงานแล้วนะลูกอะไรเงี้ย feeling เหมือนตอนที่ผมกำลังจะต้องขับรถไปสอนหนังสือ ผมพูดแบบนั้นจริงนะครับ แล้วลูกๆเขาก็ยิ้มบอกเขาก็บอกโชคดีนะพ่ออะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ ช่วงเที่ยงนะเบรกเที่ยงผมลงมาทานข้าวนะครับ ผมก็บอกเนี่ยพ่อกลับมาจากที่ทำงานนะพ่อกลับมาทานข้าวด้วยแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายโมงพ่อขึ้นไปทำงานใหม่นะ สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันชัดเจน มันชัดเจนคืองานคืองานเลยครับ บ้านคือบ้าน แล้วเวลา4โมง4โมงครึ่งผมเลิกงานใช่ไหมผมลงมาบอกพ่อกลับบ้านแล้วถึงบ้านแล้วกลับมาแล้วนะ แล้วกลับมาจริงๆนะครับคอมเคิมไม่ได้เอาลงมาที่ผมบอกนะครับ งานก็คือพรุ่งนี้ทำใหม่ทำต่อ วันนี้จะทำอยู่กับลูกแล้วดูซีรีส์แล้ว เดินเล่นแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ทดลองดูอีกเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นข้อแนะนำข้อที่2ของผมคือตั้งเวลางานให้มันชัดเจนนะครับ ข้อที่ 3 ข้อนี้ค้นพบโดยบังเอิญนะ ข้อที่ 3 คือแต่งตัวให้อยู่โหมดในการทำงาน คือหลายคนบอกเอ้ยอยู่บ้านก็อยู่บ้านก็แต่งตัวอะไรก็ได้เนอะ เผอิญที่ผมบอกว่าค้นพบโดยบังเอิญคืองี้ครับ เนื่องจากงานหลายงานเนี่ยมันเป็นงานการสอนแล้วมันต้องเปิดกล้อง หรือจะเป็นการประชุมที่มันเป็นทางการมันก็ต้องแต่งตัวโอเคระดับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแต่งตัวเนี่ยผมจะแต่งตัวเรียบร้อยระดับหนึ่งถามว่าแบบโอ้โหอาจารย์ใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวแบบเหมือนกับที่ไปออกไปบรรยายหรือเปล่าใส่สูทใส่อะไรไม่ถึงขนาดนั้น ต้องขอเรียนว่าไม่ถึงขนาดนั้น ส่วนใหญ่นะถ้าสอนผมก็จะใส่เสื้อโปโลที่เรียบร้อยระดับหนึ่งนะครับ แต่ที่ผมว่ามันช่วยคือมันช่วยปรับความคิดเรานะให้เรารู้ว่าเฮ้ยตอนนี้คืองานตอนนี้คือบ้าน แล้วผมทำแบบนั้นจริงๆนะครับ ผมจำได้นะครับว่าผมเคยอ่านหนังสือเล่มนึงเนี่ยจำไม่ได้ว่าเล่มไหนนะครับก็บอกว่า ตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีการ work from home นะมันไม่ได้เป็นเรื่องของการ work from home แต่เขาแนะนำว่า เวลาเรากลับจากที่ทำงานเราควรเปลี่ยนเป็นชุดอยู่บ้านทันทีเพราะมันเป็นการบอกสมองเราว่าตอนนี้มันไม่ใช่เวลางานแล้วแต่เป็นเวลาพักผ่อน ถ้าเรายังใส่เชิ้ตใส่ไทอยู่เนี่ยมันยังมีความเครียดติดมาอยู่ เพราะว่ามันมี feeling สมองยังเห็นว่าเราอยู่ในโหมดของการทำงานอยู่ วันไหนที่มันเป็นวันเสาร์ที่ผมไม่ได้ทำงาน ผมก็ไม่แต่งตัวการทำงานเลยนะครับ ผมก็จะ enjoy กับการอยู่บ้าน ข้อนี้ วันก่อนคุณกล้าสมุทวานิชนะครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์ในเพจอันนี้นะครับ บอกว่าเห็นด้วย แล้วก็บางทีคนคิดว่าเวอร์มากอะไรเงี้ย แต่จริงๆมัน work จริงๆนะครับ แล้วคุณกล้าขออนุญาตอ่านความ คอมเมนต์ของคุณกล้านะ คุณกล้าก็บอกว่ามันคุณกล้าพบอีกเหตุผลหนึ่งนะ บอกว่าชุดทำงานมันไม่สบายตัว บางอย่างนะ เพราะมันมีความจริงจัง มันไม่เหมือนชุดอยู่บ้าน ซึ่งมันอาจจะเป็นเสื้อสบายๆ เพราะนั้นเนี่ยความไม่สบายตัวเนี่ยทำให้เราตื่นตัวและเข้าโหมดจริงจังนะครับ เช่นเราใส่เสื้อเชิ้ตสวมสแล็กแล้วไปนอนเล่นโซฟา มันก็กระไรอยู่เหมือนกันอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะ อันนี้คือเทคนิคข้อที่ 3 ผมนะ ข้อที่ 4 อันนี้ เรื่องของการทำงานที่บ้านเนี่ยคงหลีกเลี่ยงไม่ได้คือเตรียมเรื่องเทคโนโลยีให้พร้อมครับ ต้องบอกว่าการทำงานที่บ้านเนี่ยมันอิงเทคโนโลยีเต็มๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจำเป็นนะครับต้องดูว่าเราต้องการอะไรบ้าง ผมโชคดี คือผมมีไมค์อยู่แล้ว เพราะว่าผมอัดพอดแคสต์นะครับแล้วจริงๆต้องขอเรียนนะครับว่าผมว่ามันช่วยมากๆเลยแหละ คือท่านอาจจะไม่ต้องว่าไมค์ไม่หรูหราอลังการอะไรแต่ว่ามีไมค์สั้นหน่อยก็ดีครับ เพราะ เสียงที่มันชัดเนี่ยอันนี้ผมได้รับ feedback มาจากนักศึกษาที่เรียนนะครับ บอกว่าเสียงอาจารย์ชัดมาก คือแทนที่เราจะพูดบางทีเราพูดกับคอมแล้วไมค์ของคอมมันอาจจะไม่ดีหรือเสียงเราอาจจะก้องอยู่ในสถานที่ที่เสียงก้องอะไรเงี้ยบางทีมันฟังลำบากเหมือนกันนะ แล้วสำหรับผมเนี่ยส่วนใหญ่นักศึกษาเนี่ย เขาเน้นเรื่องเสียงมากกว่าเรื่องกล้องด้วยซ้ำเอาบอกตรงนะครับ ผมสอนผมก็ไม่ได้เปิดกล้องนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นการ share screen นะครับ แล้วก็เขียนบนสกรีน เพราะนั้นเนี่ยเสียงต้องมาครับ คือภาพมันชัดอยู่แล้วล่ะ ถ้ามันเป็นการ share screen นะครับ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีผมโชคดีเรื่องใหม่นะแต่มันไม่ได้มีแค่เรื่องใหม่นะ อันที่ 2 ที่ผมอันนี้เป็นประสบการณ์ของผมเหมือนกันนะครับ คือคอมพิวเตอร์ครับ ถ้าคอมมันเป็นตัวเดิมนะนี่ผมลงทุนซื้อโน้ตบุ๊กตัวใหม่เลยนะ ตัวเดิมเนี่ยมันอืดฝืดมากเลยครับ คือมันอยู่กับผมมานานแล้วล่ะ ผมจะไปว่าก็ไม่ถูกหรอก เพราะว่ามันแบบรุ่นเก่ากึกอะแบบ 3 ปีแล้วอะไรเงี้ย แล้วมันแบบมัน hang บ่อยอะไรบ่อยอะไรเงี้ยโหถ้าเกิดลองคิดสอน 5 นาที เดี๋ยวอาจารย์ต้องบูตเครื่อง 10 นาทีบูตใหม่ อันนั้นก็ไม่ work นะครับ หรือภาพมันกระตุกมัน lag อะไรเงี้ย อีกส่วนหนึ่งที่ผมพบตอนผมสอนหนังสือคือผมต้องเขียนสมการเยอะครับ มันมีบางวิชาเช่น Data Analysis for Decision Making ที่เคยเล่าให้ฟังอยู่เรื่อยๆนะ มันจะมีสมการทางคณิตศาสตร์เยอะ ใหม่ๆสอนเนี่ยผมใช้วิธีไลฟ์เอานะ แล้วก็เขียนก็เขียนลำบาก พยายามไปซื้อปากกามาเขียนอะไรก็ไม่ work พอตอนหลังมีอาจารย์หลายท่านแนะนำบอกให้ ซื้อคอมที่มันเขียนบนสกรีนได้ โอ้โห คราวนี้แบบผิดกันเยอะเลยครับ แล้วกลายเป็นคนที่ติดใจการสอนที่สามารถเขียนสกรีนได้ไปแล้ว ซึ่งต้องบอกว่า ปกติสอนหนังสือในห้องเนี่ยเวลาจะเขียนก็ไม่ได้เขียนบนสกรีนนะเวลาจะเขียนเนี่ยไปเขียนบนกระดานแต่ก็ยังดีมีที่ให้เขียน แต่อันนี้มันเขียนบนสกรีนเนี่ยไม่ต้องไปลอกตาราง จากสกรีนมาลงตัดกระดานอีกรอบนึงอันนี้ชอบมากอันนี้เป็นฟีเจอร์ที่แบบ ในอนาคตถ้าต้องกลับไปสอนแบบเดิมซึ่งก็คงมีวันนั้นนะครับผมอาจจะเอาโน้ตบุ๊กตัวนี้ไปด้วยแล้ว share screen เลยเผลอๆเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับแล้วผมเขียนบนสกรีนเลยด้วยซ้ำนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง อีกเรื่องนึงที่ผมว่าจำเป็นคือเรื่องอินเทอร์เน็ต คือไอ้ตัวอินเทอร์เน็ตเนี่ยถ้าเราแบบทำให้มันแรงได้เท่าที่เราจะทำได้นะผมเข้าใจเหมือนกันนะครับพวกเทคโนโลยีพวกนี้มันก็มีข้อจำกัดนะครับแต่ละคนข้อจำกัดก็ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้ามันช้ามากภาพกระตุกไม่ชัดเนี่ยผมคิดว่าไม่มีปัญหาแน่นอน คือคนเรียนเนี่ยนะถ้าไม่ชัดก็ส่วนหนึ่งแต่ถ้าคนสอนไม่ work แล้วเนี่ยคนเรียนทั้งหมดทั้งห้องมันจะไม่ work ด้วยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอินเทอร์เน็ตต้องเร็วระดับหนึ่ง ผมลงทุนอย่างนี้เลยนะครับคือถ้าเมื่อกี้จำได้นะครับผมย้ายจากห้องข้างล่างขึ้นมาข้างบนเนี่ย ผมรู้ว่าสัญญาณข้างบนมันอ่อนกว่าข้างล่างแน่ๆนะครับแล้วผมไปดูแล้วสัญญาณจาก 4-5 ขีดเหลือขีดเดียวอะไรเงี้ย ผมไปซื้อเครื่องขยายสัญญาณ Wi-Fi มาเลยนะครับก็เป็นการลงทุนอีกอันหนึ่งนะครับ นะเพราะนั้นผมคิดว่ามีโน้ตบุ๊กตัวหนึ่งสำหรับผมนะอันนี้เป็นอาจารย์นะมีปากกาเขียนหน้าจอมีไมโครโฟนแล้วกล้องเนี่ย ผมก็ไม่ได้ไปซื้ออะไรมาใหม่นะแต่เผอิญน้องมีแบบเป็นแต่ก่อนเป็นคนเล่นกล้องนะครับก็มี DSLR ตัวหนึ่งนะครับ ตัว Canon นะครับก็บอกเอากล้อง Canon มาต่อคอมดิ แล้วจริงๆมันมีโปรแกรมนะผมก็ไปศึกษาจาก Google นี่แหละไป search ว่าเอ้ย DSLR มันต่อเป็นกล้องคอมได้ไหมเอ้ยมันได้ฮะแล้วภาพมันก็โอเคนะครับ เตรียมให้พร้อมนะครับเอาเป็นว่า ถ้าท่านสามารถทำได้ก็ทำได้ดีที่สุดเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ นั้นข้อที่ 4 ก็คือเตรียมเรื่องเทคโนโลยีให้พร้อม ข้อสุดท้ายครับคือผมคิดว่านี่สำคัญไม่แพ้ข้ออื่นคือเราต้องทำความเข้าใจคนที่บ้านนะ เพราะตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะเปลี่ยนส่วนหนึ่งของบ้านเราเนี่ยให้เป็นที่ทำงานเรานะครับ ผมบอกได้เลยนะครับการ work from home เนี่ยนอกจากส่งผลกระทบกับตัวเราแล้วเนี่ยมันยังส่งผลกระทบกับคนที่อยู่ด้วยกันกับเราด้วยอันนี้แน่นอนนะครับถ้าใครอยู่คนเดียวก็คงไม่มีผลอะไรแต่ว่าถ้าอยู่กับหลายคนเนี่ยใช่แน่ ที่ผมเล่าให้ฟังตั้งแต่แรกนะครับตอนแรกที่ผมสอนอยู่ในห้องนั่งเล่นนะครับ ก็ต้องบอกว่า ลูกๆและภรรยาเนี่ยส่งผลกระทบทันทีเพราะช่วงเวลาที่ผมสอนผมจะบอกผมสอนหนังสืออยู่เนี่ยลูกลงมาเนี่ยเขาทำเสียงดังก็ไม่ได้นะเพราะเสียงมันจะเข้าไป ลูกจะไปเปิดดูทีวีก็ไม่ได้นะเพราะเสียงมันจะเข้าไปนะครับนั้นเราสอน3ชั่วโมงแล้วก็พูดไปแต่ว่าทุกคนในบ้านต้องเงียบอันนี้เขาก็จะอึดอัดนิดนึงนะครับ คราวนี้พอตอนหลังผมย้ายขึ้นไปสอนบนห้องนอนลูกชายนะครับก็ที่บอกว่าเซตเป็นห้องทำงานมันก็เลยดีหน่อยนะครับแต่ก็บอกนะครับว่า พ่อทำงานนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโทรศัพท์มาไม่ต้องเรียกนะครับคือเราสอนหนังสือเราไม่ได้รับโทรศัพท์อยู่แล้วผมทิ้งโทรศัพท์ส่วนใหญ่นะผมจะทิ้งไว้ข้างล่างด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าถึงโทรมาข้างบนผมก็รับไม่ได้แล้วจะเสียงจะดังนะครับหรือจังหวะนี้ไม่ใช่แบบว่าพ่อเรามาเล่นเกมด้วยกันอะไรเงี้ยมันเล่นไม่ได้ไงครับทำงานอยู่นะครับ ผมว่าอย่างน้อยๆทำความเข้าใจตรงนี้นะครับความขัดแย้งหรือความรู้สึกเอ้ยทำไมพ่อไม่เล่นกับเราหรือนู่นนี่นั่นมันก็จะลดลงนะครับ ผมบอกอีกครั้งนะครับก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรแล้วผมก็แค่เอาเทคนิคต่างๆที่ผมได้ทดลองทำมาในประมาณ 1 เดือนที่ล็อกดาวน์แล้วผมล็อกดาวน์เนี่ยคือ 100% นะครับก็คือทำงานที่บ้านมาตลอดประมาณ 1 เดือนแล้วนะครับ แล้วทำแล้วมัน work ก็เล่าให้ฟังนะครับสรุปให้ฟังสั้นๆอีกรอบหนึ่งนะครับข้อที่1นะครับผมอยากให้เราลองพยายามแยกสถานที่ทำงานกับบ้านออกจากกันได้ชัดเจนถึงแม้ว่าเราจะอยู่บ้านหลังเดียวนั่นแหละนะครับ ถ้าท่านไม่มีห้องพยายามจัดมุมจัดโต๊ะจัดอะไรที่มันชัดเจนว่าตรงนี้คืองานตรงนี้คือบ้านนะครับ ข้อที่ 2 ตั้งเวลางานชัดเจนจะเข้า9โมงเลิก4โมงหรือแล้วแต่ท่านนะครับแต่ขอให้ชัดมีช่วงจะทำงาน3ชั่วโมงหยุดชั่วโมงครึ่งหยุดแล้วแต่ขอให้เป็น system นะครับ ข้อที่3เนี่ยผม แนะนำให้แต่งตัวให้อยู่ในโหมดของการทำงานนะครับอย่างวันนี้เนี่ยตอนนี้มัน4โมงแล้วผมเลิกงานแล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้ผมก็แต่งตัวแต่งเสื้อไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะคือลูกๆแต่งตามสบายแต่พ่อนี่ดูแต่งแบบ แต่งเหมือนจะออกไปข้างนอกอะนะครับเป็นแบบนั้นจริงนะครับแต่งตัวให้อยู่ในโหมดการทำงานนะครับข้อที่4คือเตรียมเทคนิคเทคโนโลยีต่างๆให้พร้อมเครื่องไม้เครื่องมือให้พร้อมนะครับและข้อที่5เนี่ยทำความเข้าใจคนที่บ้านนะครับ ก็เอามาฝากนะครับหวังว่า สำหรับคนที่จะมีความจำเป็นที่จะต้องทำงานที่บ้านแล้วด้วยนโยบายของภาครัฐและภาคเอกชนในช่วงนี้เขาก็กระตุ้นทำให้เราทำไอ้ social distancing ก็คือการที่เราจะต้องอยู่ห่างจากผู้คนให้มากที่สุดนะครับก็ เป็นอีกหนึ่งเสียงในการสนับสนุนเท่าที่ท่านจะทำได้ ผมเข้าใจอีกครั้งหนึ่งว่า ข้อจำกัดของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับแต่ถ้าเกิดท่านทำได้ก็ลองดูสำหรับคนที่อยู่ที่บ้านแล้วรู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่ work เหมือนที่ทำงานแน่นอนครับความคุ้นเคยเราไม่มีนะครับเราเคยทำงานจากที่ทำงานมาตลอดแต่ ผมเชื่อแบบนี้นะครับมนุษย์มีทักษะในการปรับตัวสูงอยู่แล้วครับไม่งั้นเราจะไม่เป็น สิ่งมีชีวิตที่อยู่รอดมาได้ระยะเวลานานแล้วก็ เติบโตขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำนะครับมันเกิดจากความเก่งในการปรับตัวของเรานะครับเดือนนี้กับเดือนที่แล้วของผมเนี่ยคนละเรื่องเลยนะครับเดือนที่แล้วอึดอัดหลายเรื่องนะครับกับการทำงานสอนกระตุกกระตักหลายเรื่องเดือนนี้ผมคิดว่าเองนะ ผมทำได้ดีขึ้นหรือไม่ก็มันไม่ได้ดีขึ้นอะไรมากหรอกผมปรับตัวกับมันได้มากขึ้น ผมมีชีวิตอยู่กับบ้านโดยที่ไม่ได้มีความรู้สึกอึดอัดมากนัก ถ้าเทียบกับช่วงแรกๆนะครับ แล้วจริงๆเอาบอกตรงๆนะครับมีหลายมิติของการสอนออนไลน์ที่ผมชอบมากๆนะครับ เช่นการไปเชิญ guest ไปอะไรเนี่ยผมคิดว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยอาจจะเป็นหนทางหนึ่งที่สะดวกมาก แทนที่จะต้อง guest อยู่ต่างประเทศเนี่ยหมดสิทธิ์ในการเชิญเลย คือจะจ่ายตั๋วเครื่องบินให้เขาบินมา ถึงมีตังนะเขาก็อาจจะไม่ได้สะดวกจะบินมาสอนให้เรา 3 ชั่วโมงแล้วบินกลับอยู่แล้วอะ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันลำบาก แต่ถ้าเป็นออนไลน์เนี่ย anytime ที่เขา available อะนะครับผมมองแบบนั้นนะ อาจจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่นักศึกษาเองหรือว่าผู้เรียนเองอาจจะได้นะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นอีกตอนหนึ่งที่เป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ ท่านลองเอาไปปรับใช้จะ work หรือไม่ work ก็ทดลองดูก่อนนะครับ ไม่ work ก็เลิกไปก็หาหนทางใหม่ๆของท่านก็ได้ เป็นกำลังใจให้แล้วพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ